คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
โอเคค่ะก็กราบสวัสดีนะคะมิตรรักแฟนเกมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับเจ๊แทกับเจ๊ขวัญนะอ่ะวันนี้เรามาพบกันในเกม Ganesha Fortune นะคะทุกคนหรือเกมโชคลาภแห่งคเนศนั่นเองอ่าช่วงนี้ได้ยินข่าวว่าแตกบ่อยนะไม่รู้จริงหรือเปล่านะเราต้องมาลองดูนะทุกคนอ่ะไปกันโลดวันนี้พกทุนมาที่ สามพัน บาทนะจ๊ะนะจ๊ะกับ bet สามสิบบาทนะเริ่มต้นอ่ะลองดูก่อนสามสิบครั้งนะเลขสามจะนำโชคไหมนะสามสามสามไปเลยสามสิบหกบาทเอ้ยรอบนี้จัดหนักเมื่อกี้สองร้อยยี่สิบสองบาทเออเลขตองสองเลยนะทุกคนอ่ะเรามาถูกทางแล้วนะเออเลขตองเป็นอ่าสัญญาณบอกว่าเราเรากำลังจะโชคดีนะทุกคนอ่ะคิวคิวหกบาทคืออยากให้แตกแต่ตัวแบบแพงๆอ่ะทุกคน <laughs> เออแตกตัวถ้าแตกตัวอักษรมันได้น้อยอ่ะทุกคนแตกเยอะมันก็ได้น้อยอ่ะอืมอ่ะมา ยาวไปอุ้ยเอเต็มระบบดีอยู่เออมันต้องมาเยอะๆนะอือหือมักยองแล้วบ่มักยองแล้วเออไอ้ยะรัวรัวไม่ไหวเออรัวไม่ไหว big win ไปเลยจ้าเจ็ดร้อยสามสิบเก้าบาทนะเรา bet น้อยนะเรายังไม่ bet หนักนะทุกคนอืมปาบปาบแล้วก็ปาบปาบปาบอ่ะค่ายเกมที่เจ๊ขวัญเล่นนะคะเป็นค่ายเกมของ พี จี Slot นะหรือ พี จี Soft อ่ะใครสนใจอยากทดลองเล่นก็ลิงก์ใต้คลิปเลยนะคะสามารถเข้าไปทดลองเล่นได้ฟรีเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่แนะนำนะจ๊ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งด้วยนะอ่ารับชมกันเพื่อความบันเทิงเด้อสองร้อยสามสิบห้าบาทได้อยู่ดอกนี้นะทุกคนเออเออเอายังไงกับชีวิตล่ะเออ <laughs> ไปต่ออย่ารอช้านะโอ้โหทุกคนเกลือไม่ไหวเกลือไม่ไหวแล้วตอนนี้เกลือไม่ไหวเออขอ scatter สักรอบจะตั้งใจเล่นนะอืมสิบยี่สิบสี่บาทโอ้โหทุนยังไม่ได้คืนเลยแม่เจ้าขอขอแตกแบบคุ้มค่าหน่อยเออบาทเดียว bet สามสิบเนี่ยเอ อ คุณพระ คุณพระช่วย ทุกคนคือช่วงเนี้ยเกมกานิชาของเรานะ คือแบบอยากจะบอกว่าช่วงนี้แตกดีมาก เอ้ย เคเต็มระบบทุกคน สี่ร้อยกว่าบาท อ้าว รัวเลย ก็จะกำลังจะจะจะกำลังจะอธิบาย โธ่บิ๊กวิน เออ เรียบร้อยไปเลย อือหือ เจ๋งแจ๋ว อ่ะ เบ็ดสี่สิบนะ โอ้ยทุกคน แบตเตอรี่ใกล้จะหมดแล้วนะ แบตพลังงานเจ๊ขวัญจะหมดละ เออ รีบแตกด่วน พลังงานเจ๊ขวัญจะหมดแล้วนะ ไอ้ยะ เออ มันเลิศอยู่นะทุกคน บวกมาแล้วนะตอนนี้ ขอเพิ่มอีกสักนิดสักหน่อยนะ เออ พอได้ค่าขนมเด้อ ไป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  โอ้โห โอ้โอ้ ดูจัด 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 เออเหอ อืม เอเต็มระบบยังร้อยหกสิบแปดบาท พระเจ้าช่วย พระเจ้าช่วย ยังไง อย่าให้เสีย อย่าให้เสียคำโฆษณานะ เมื่อกี้โฆษณาไปเยอะแล้วนะ เออ เบ็ดห้าสิบบาท ลองดูนะทุกคน อ่ะ ยาวไป ยาวไป เจ๊ขวัญเริ่มจะหมดแรงแล้วนะ เจ๊ขวัญเริ่มจะไม่ถูกใจสิ่งนี้ละ เออ หูแตกแต่มันก็แตกทีละแบบตัวอักษรอะทุกคน อยากให้แตกเป็นแบบว่าตัวแพงๆบ้างอะ เออ เจ้าหญิงเจ้าชายอะไรอย่างเงี้ย เออ โดนดูดแล้วนะ โดนดูดแล้วนะ เริ่มจะกลับสู่สภาพเดิมแล้วนะ อ่ะ ยาวไป ยาวไป อือหือ รัวอยู่ เออ อีก มาอีก มาอีก โอ้โห ทุกคน บวกมาแล้ว มาอีก มาอีก อีก <laughs> อ่า อ่า ท่านี้ก็พอใจนะ อย่าไปกดดันนะ แต่กดดันเดี๋ยวจะโดนดูดนะ อืม อือหือ สวยงาม อืม อืม เก้าสิบบาท ได้อยู่ ยังไงก็ได้นะ ขอ ขอแค่ตั้งแต่ทุนจนเป็นกำไรนะทุกคน ไม่เอาขาดทุนนะ อือหือ ห้าร้อย เราเมื่อกี้ เลิศอยู่ เสียงเจ๊ขวัญเหมือนจะง่วงนะทุกคน เหมือนจะง่วงตลอดเวลาเลยนะ ช่วงเนี้ย เออ หัวจะปวดมาก เลิศอ่ะ มาน้อย บวกไปไม่มาก อ่ะ รับกันไป ห้าพันสองร้อยเก้าสิบสาม บาทเท่านี้ก็พอแล้วนะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจ๊ขวัญด้วยนะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า จุ๊บ